โอ้อยู่ซะแล้วครับ ขนาดรถเปล่านะเนี่ย เรียบร้อยครับ ยังไม่ทัน ไปถึงไหนเลยนกกระจอกยังไม่ทันได้กินน้ำเลยครับ เรียบร้อยครับ เสียอัน ฮีโน่เมกา สายโหด มาในนาม สังกัดทีมงานฟ้าบันดาลก่อสร้างครับ ดี เอ็น เอ ความโหดนี่มันแรงครับเปิดหัวเอาเลย คันห้วยบ้านตูมใหญ่ มาแล้วเสียทัศน์ซาดี เอส วาย สองร้อยสี่ แทบจะไม่มีเที่ยวไหนที่จะไม่ได้ดันเลยครับ ด้านซ้ายนี่ก็ลำห้วยด้านขวาสระน้ำ ตรงกลางถนน โอ้ เสียทัศน์บอก เดี๋ยวซ่อมทางให้แป๊บหนึ่ง เอาไอ้บวมๆนี่ออก เดี๋ยวเอาดินแห้งยัดลงไป รับรอง มันกว่าเดิม ดินแห้งข้างหลังครับมา ถอยกลับเข้าไปอีกรอบครับ อ้าวจมอีกแล้วครับล้อหน้า แน่นอนว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องโดนดันตูด ปล่อยตัวครับ เอาดันโอ้ กันชนเกตดินมาด้วยแล้วโอ้ ดัน โอ้ โอ้โอ้ โอ้ยอย่างแรงเลยครับ ไปแล้ว สุดจัด คันต่อไปครับ สีแดงมาอีกแล้วสีแดงมาอีกแล้ว เอาดันเข้าไปเสียยุง เสียยุงรอดไหมโอ้ อยู่ครับ เรียบร้อยอยู่เลย เอาโยก โยกไปแล้วก็โยกมา อยู่เลยครับ ลงมาดันตูดแล้วเสียทัศน์ ใส่ดินก่อน เรียบร้อยครับ ดันตูดออกมา เอาดัน ดัน ดับครับโอ้ เอาเอา ยังครับยังครับ ยังไม่รอดเอาดันอีก รถดับรถดับ เอาดัน รถดับครับพลังเลยหมด เอาไป โอ้ดับอีกแล้ว อึดใจเดียวครับอึดใจเดียว เอาดัน ไปแล้วโอ้โหสีแดงแรงฤทธิ์สองคันเรียบร้อย ดินไม่อยู่เลยเอายังไงเสียทัศน์ วางแผนกันใหม่ครับ สั้นๆครับคลิปนี้พักกันไว้ก่อนสวัสดีครับ